เทพโจฟอร์ดครับ ด้านหลังนี้วันนี้จะมารีวิวเจ้า Wildtrak ด้านหลังนะครับ Wildtrak ด้านหลังนี่เป็นตัวแต่งนะครับ แต่งแบบด้านหลังนี่แต่งยังไงบ้าง เดี๋ยวเทพโจจะมารีวิวให้ดูนะครับ เป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็คือเป็นชุด Y นะครับ ตัวนี้กระจังหน้า Y เห็นไหมครับ สวยๆเลยนะครับ สวยงามกระจังหน้ามีชิ้นหน้าด้านข้างนะครับ เป็น ชุดกระจังหน้า Y นะครับ มาพร้อมกับ ที่เทพโจแต่งให้ลูกค้าก็คือ ใส่ล้อนะครับ ชุดล้อและก็หน้ายางกว้างเลยนะครับ แล้วก็ยกสูงใส่ชุดเต็มจัดเต็มเลยนะครับ ในส่วนของโช้คเป็น Profender ยกสูงเป็นสไตล์แบบเท่ๆเลยออฟโรดแบบนี้เลยนะครับ ในมาพร้อมกันกับตัว Wildtrak 4x4 นะครับตัวนี้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งมอบแล้วก็ <coughs> ใส่ลายสติกเกอร์ Wildtrak ดังนี้เลยนะครับ นะครับ รอบคันด้านข้างเป็นสติกเกอร์ Ranger นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นตัว 4 Wheel ตอนนี้ พร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าสวยๆ รอบคันเราพามาดูรอบคันนะครับ เป็นรุ่น Wildtrak ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ Wildtrak ป้ายแดงหล่อๆนะครับ ฮะ พามาดูรอบคันเลยนะครับด้านนี้เลย เป็นไงครับตัวนี้ ชอบไหมครับตัวนี้ นี่ โอเค ชุด Wildtrak พร้อมในส่วนของ ชุด Y แล้วก็ตัวล้อแม็กตัวนี้หน้ายางเต็มเลยนะครับ ล้อขอบ 20 เต็มๆ อย่างนี้ ถ้าท่านใดสนใจ ในส่วนของ รถที่จะ ออกส่งมอบป้ายแดงนะครับ สนใจสำนักงานใหญ่สี่แยกแม่กรนะครับ ในส่วนของ Ford American Motor นะครับ ด้านนี้เลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาหาได้นะครับ แล้วก็ทางเทพโจฟอร์ดยินดีต้อนรับลูกค้านะครับสนใจยังไงทักมาในเพจของทางเทพโจฟอร์ดได้เลย โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ แล้วเดี๋ยวพบกันวันรับรถนะครับ